คิมแซรนโพสต์จดหมายขอโทษที่เขียนด้วยลายมือเกี่ยวกับเหตุการณ์เมาแล้วขับล่าสุดของเธอ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม นักแสดงสาวได้ขอโทษผู้ที่ได้รับผลกระทบกับเหตุการณ์เมาแล้วขับของเธอบนอินสตาแกรมส่วนตัว โดยมีใจความประมาณว่าเธอนั้นขอโทษต่อนักแสดงและโปรดิวเซอร์ที่ทำให้การถ่ายทำงานต่างๆต้องหยุดชะงักลงไป แต่ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ เธอรู้สึกผิดหวังและอายใจในความผิดที่ได้ทำลงไป เธอจะใช้เวลาเพื่อทบทวนตัวเองอย่างสุดซึ้ง เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้ง คิมแซรนเมาแล้วขับจนเกิดอุบัติเหตุพุ่งชนกล่องไฟสาธารณะข้างทาง เมื่อเช้าวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้คิมแซรนตัดสินใจออกจากการเป็นนักแสดงของซีรีส์เรื่องทอรี่ และต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปว่าสินค้าที่เธอรับเป็นพรีเซนเตอร์จะถอดตัวเธอออกไปด้วยหรือไม่อย่างไร